ค่ะ ก็อันนี้ก็คือวิชาภาษาจีนเพื่อการสื่อสาร2นะคะ นักเรียนชั้นม.6/2 วันที่ 19 มกราคมค่ะ โอเค เดี๋ยวครูค่อยมาไล่เช็คชื่อนะคะ เดี๋ยวครูดูก่อนว่ามีใครคุยกับครูบ้าง เดี๋ยวเวลาทบทวนหรือพูดอะไรเงี้ย คนไหนเปิดไมค์ก็คุยกับครูนะคะ คุยได้นะ เมื่อกี้สปายไปไหนละ ธันวาด้วยช่วยคุยตอบช่วยครูคุยหน่อยนะคะอ่ะทบทวนคำศัพท์ก่อนนะคะอ่ะชื่อกีฬาครั้งที่แล้วเรียนไปจำอะไรได้บ้างคะ ลองทบทวนความจำก่อนว่าจำชื่อกีฬาอะไรได้บ้าง
ช่วยเหรอ
ใช่ที่เรียนไปครั้งที่แล้ว พอจะนึกออกสักคำสองคำไหมคะ
ตายช่วยตายช่วย
อ่ะแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวครูเอารหัสให้เพื่อนก่อนเดี๋ยวสัก
หลานชิว
หลานฉิวค่ะอ่ะหลานฉิวมีอะไรอีก
ชิวฉิวฉิว
มันจะลงท้ายด้วยฉิวหมดเลยค่ะ
ทาง ยิงพาง
ไผฉิวเก่งมาก มีอะไรอีก มีอะไรอีกเอา
พิงพางฉิว
พิงพังฉิวอ่ะ
ไปน้ำครับไปน้
ครูออกจากไลน์ก่อน
โยโย
โยโยงโยโยงถูกต้องค่ะ
อะไรสักอย่าง
มีอะไรอีกคะ หมดยัง
หมดแล้ว
ลืมค่ะ
อ่ะโอเค งั้น
ต้าเล่น
ตาถูกต้องค่ะ อ่ะ เก่งมากใช้ได้ อ่ะ มาทบทวนทีละคำคำแรกนะคะ ออกเสียงว่าตานะคะคำนี้เสียงสามนะคะ ตาค่ะ ตา ตานะคะ ก็เป็นกริยาแปลว่าเล่น ใช้วางไว้หน้ากริยาที่วางไว้หน้ากีฬาที่ใช้มือ เช่น บาสนะคะ วอลเลย์ ปิงปอง เทนนิส แบดมินตัน อะไรเงี้ยค่ะ อ่ะคำแรกนะคะ คืออะไรคะคำว่าบาสเกตบอลคืออะไรคะ
หลานฉิว
เหินห่าว หลานฉิวนะคะ หลานฉิวคำว่าฉิวแปลว่าบอลนะคะ เดี๋ยวมันจะทุกศัพท์หลาย ๆคำที่เราเรียนจะลงท้ายด้วยคำว่าฉิวหมดเลย เพราะว่ามันเกี่ยวกับบอลนะคะ หลานฉิว ดังนั้นเล่นบาสเกตบอลคืออะไรคะ ตา
ตาหลานฉิว
ตาหลานฉิว
เหินห่าว ตาหลานฉิวนะคะ ตาหลานฉิว ต่อไปค่ะ วอลเลย์บอลค่ะจำได้ไหมวอลเลย์บอล
ตาไผ่ฉิว
ใช่เหินห่าวคำว่าวอลเลย์บอลออกเสียงว่าไถฉิวนะคะไถฉิวไถฉิวก็คือวอลเลย์บอล ถ้าเกิดเล่นวอลเลย์บอลเอาคำว่าตาไปวางไว้ข้างหน้าค่ะ ตาเลยคะ
ตาไถ
ตา
ตาไผ่ฉิว
ฉิว
เหินห่าวตาไถฉิวนะคะ ต่อไปค่ะ อันนี้ง่าย อันนี้ง่ายสุดแล้วในหมู่ชื่อกีฬาทั้งหมดนะคะ เป็นคำเลียนเสียงค่ะ พิงอะไรคะ
พิงพัง
พิงพังฉิว
พิงพางฉิว
เหินห่าว
พังฉิว
พิงพังฉิวดังนั้นเล่น เอาคำว่าตาไปไว้ข้างหน้า ตาอะไรคะ
ตาพิงพังฉิว
ตาพิงพางฉิว
เหินห่าวตาพิงพังฉิวนะคะ
ฉิว
ตาพิงพังฉิว โอเค ต่อไปนะคะอ่ะ คราวนี้ว่ายน้ำว่ายน้ำอันนี้ง่าย อันนี้ง่าย ออกเสียงว่าไงคะ
游泳
很好
游泳
游泳游泳นะคะ
游
อ่ะ
泳
เดี๋ยวเราชื่อพูดแปลไทยหนูพูดจีนมานะคะ ว่าแต่ละคำพูดว่าไงนะคะคำว่าเล่นค่ะคำว่าเล่น
อืม
ตา
ตา
บาสเกตบอล
打
หลานฉิว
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 ค่ะวอลเลย์บอลค่ะวอลเลย์บอล
ปลายฉิว
ไถฉิว
ไฟฉิว
ไถฉิวปิงปองค่ะ
ปิงปอง
พิงพางฉิว
ทางฉิว
很好ว่ายน้ำค่ะว่ายน้ำ
游
游
โต
泳
โอเค คิดว่าตอนนี้เห็นรูปแล้วจำศัพท์ได้หมดหรือยังคะ มันมีนิดเดียวเองค่ะ
ได้ค่ะ
อ่ะโอเค
เขาเก่งมากหนูเก่งมาก
ใช่ <laughs> ก็หลานฉิวไผฉิวพิงพังฉิวโยโยงแค่นี้เองนะคะ ส่วนรูปประโยคคำว่าชอบค่ะคำว่าชอบคืออะไรคะ อันนี้คือทวนอยู่นะชอบ
你喜欢
我喜欢我喜欢
我喜欢
อ่ะ我喜欢อะไรได้บ้างไหนลองแต่งประโยคให้ฟังหน่อย
我喜欢
喜欢排球
打篮球。
我喜欢打篮球มีอะไรคะ我喜欢
我
打
喜
喜欢打
排球
欢打排。
乒乓球。
我喜欢打乒乓球มีอะไรคะ
我喜欢打
篮
排球。
我喜欢打排球เหลืออีกอันหนึ่งเหลือว่ายน้ำ
我喜欢
我喜欢游泳
打游泳。
很好我喜欢游泳ต่อไปประโยคปฏิเสธค่ะฉันไม่ชอบ我不喜欢
我不喜欢。
我不喜欢打篮球。
打篮球อ่ะมีอะไรอีกเร็ว我不喜欢อีก
我不喜欢乒乓球。
อ่ะ我不喜欢打乒乓球มีอะไรอีกไหมคะ
我不喜欢游泳
我不喜欢排
我不喜欢游泳อ่ะเหลืออันนึงมั้งใช่ไหมพูดไป
打。我不喜欢打排球。
很好我不喜欢打排球คราวนี้มาดูรูปประโยคคำถามนะคะ ก็คือ你喜欢จุดๆมาก็เติมชื่อกีฬาลงไปนะคะ แล้วก็
你喜欢
เราจะตอบถ้าเขาถามว่าชอบไหมก็จะตอบได้สองแบบคือชอบกับไม่ชอบ ดังนั้นนะคะคำว่าคุณชอบจุดๆไหมมาดูประโยคนี้ก่อนค่ะเดี๋ยวครูจะอันนี้คือการทวนนะคะ เดี๋ยวจะให้พูดด้วย เพราะว่ามันเนื้อหาใหม่มันก็มีไม่เยอะ เดี๋ยวทวนของเก่าให้แม่นก่อนนะคะอ่ะอันนี้พูดพร้อมกันก่อนค่ะ คุณชอบเล่นบาสเกตบอลไหมพูดว่าไงคะ你喜欢
你喜欢篮球
你喜欢打篮球吗？
มา
อ้าว
很好你喜欢打篮球吗อ่ะคุณเริ่มที่ธันวานะธันวาคะธันวาถามให้ฟังหน่อยค่ะ你喜欢
你喜欢打篮球吗？
很好เราซื้อตอบนะคะ我喜欢打篮球อ่ะประโยคต่อไปค่ะ คุณชอบเล่นวอลเลย์บอลไหมถามยังไงคะ怎么问呢你喜欢
你喜欢打排球吗？
喜欢打球吗？
很好你喜欢打排球吗นภัสสรค่ะนภัสสรถามให้ครูฟังหน่อยได้ไหมคะ你喜欢
ถามว่า 你喜欢打排球吗？
很好เราซื้อตอบนะคะ我喜欢打排球อันนี้ครูถามเลยละกันคุณชอบเล่นปิงปองไหมนะคะพี่อ้อค่ะอ้ออ่านให้ฟังหน่อยค่ะ你喜欢
欢打乒乓吗？
มีฉิวด้วยมีฉิวขออีกรอบค่ะ你喜欢ทำไมวันนี้อ้อเสียงเบาจังปกติจะเสียงดังกว่านี้ ไม่ดังเหรอคะ
แน่เลยค่ะหนูใส่หูฟังอยู่
อ๋ออ่ะอ้อขออีกรอบนึงขออีกรอบนึง你喜欢
你喜欢打乒乓球吗？
很好很好ครูก็ว่าอยู่ว่าปกติอ้อจะเสียงดังฟังชัดมากเลยวันนี้เสียงเบาใส่หูฟังใช่ไหมคะโอเคเราซื้อตอบ我喜欢打乒乓球ต่อไปค่ะคุณชอบว่ายน้ำไหมนะคะคนต่อไปคือ อย่าเพิ่งปิดไมค์ใส่ครูนะตอนนี้เปิดไมค์อยู่แค่3คนมั้ง 2-3 คน อ่ะแล้วสปายไปไหนแล้วอ่ะสปายเปิดไมค์ลูกสปายช่วยครูพูดหน่อยเร็ว
อาจารย์เดี๋ยวมานะคะ
จ้าจ้า อ่ะทำไมตอนนี้เหลืออ้อกับธันวา2คนที่เปิดไมค์ให้ครู
โอ้ย
ธันวาครับอ่านให้ฟังหน่อยครับ
ครับ ครับ
อย่าเพิ่งปิดไมค์ใส่ครูนะคะพูดคุยกันก่อน你喜欢
你喜欢游泳吗？
很好你喜欢游泳吗วันนี้ต่องมายังอ่ะเงียบจังเลยต่องมายังคะ
เออเราซื้อครับไม่เป็นไรไม่รู้ครับเราซื้อ
ต่องหายไปไหนอะต่องมาป้าวันนี้ อ่ะ แป๊บนึงนะคะต่อไปค่ะนิดเดียวทวนอีกนิดเดียวจะเป็นเรื่องใหม่เรื่องใหม่ก็มีนิดเดียวค่ะต่อไปนะคะถ้าถามว่าคุณชอบไหมนะคะก็คือก็ต้องตอบได้2แบบคือชอบกับไม่ชอบนะคะประโยคที่ว่าไม่ชอบก็คือ我不喜欢นะคะ我不喜欢ดังนั้นเดี๋ยวเราซื้อจะถามหนูตอบนะคะ你喜欢打篮球吗ถ้าไม่ชอบตอบว่ายังไงคะ我不
我不喜欢打篮球。
喜欢สี 欢打篮球。
很好我不喜欢打篮球ต่อไปค่ะ你喜欢打排球吗ถ้าไม่ชอบตอบยังไงคะ我不喜欢
我不喜欢打篮
我不喜欢打排球。
喜欢打
我不喜欢打排球อ่ะอีก2ประโยคนะคะ你喜欢打乒乓球吗
我不喜欢
我不喜欢打
喜欢
乒乓球。
打球。
很好อ่ะประโยคสุดท้ายก่อนขึ้นเรื่องใหม่นะคะ你喜欢游泳吗
我不喜欢
我不喜欢
打
我不
游泳。
篮球。
喜欢。
ถูกต้องถูกต้องคุณได้ยินเสียงอยู่3คนมีธันวาแล้วก็น่าจะมี
我不喜欢打乒乓球。
อ้อ แล้วก็อ้อมีแสงดีด้วยที่เปิดไมค์ให้ครูอ่ะหนู ต่อไปนะคะจะเป็นเรื่องใหม่วันนี้ง่ายๆเป็นการ เขาเรียกอะไรเป็นการสร้างคำถามอีกหนึ่งแบบแบบแรกคือคุณชอบจุดๆๆไหมแบบที่สองนะคะเป็นแบบให้เลือกระหว่าง A หรือ B ชอบอันนี้หรือชอบอันนี้เลือกมานะคะคำนี้อ่านออกเสียงว่าหายชื่อ ออกเสียงตามค่ะ
ชื่อ
อ่ะก็เราชื่อตู
海ชื่อ
หายอ่ะหายชื่อ
หาย
หายชื่อแปลว่าหรือนะคะ หรือคำถ้าเราเจอคำว่าหายชื่อหรือแบบเนี้ยคือให้เลือกระหว่าง A ไม่ A ก็ B นะคะ แต่เดี๋ยวเราเรียนในบทสนทนามันจะมีแบบว่าชอบทั้งสองอย่างก็มี แต่เราเดี๋ยวเอาแบบแรกก่อนก็คือ ถ้ามี A หายชื่อ B ปุ๊บเนี่ยคือให้เราเลือกระหว่าง A กับ B นะคะ ว่าเราจะเลือกอะไรนะคะอ่ะประโยคคำถามนะคะ你喜欢อะไรคะ
你喜欢 A 还是 B？
ใช่ใช่ค่ะ你喜欢 A 还是 B นะคะ ก็คือคุณชอบ A หรือคุณชอบ B ให้เลือกสองอย่าง สมมุติถ้าเราจะยกตัวอย่างประโยค你喜欢我还是喜欢他呢你喜欢我还是他แปลว่าอะไรคะ他แปลว่าเขาค่ะ他แปลว่าเขา
เขาคุณชอบฉันหรือเขา
ใช่ คุณชอบฉันหรือคุณชอบเขาอ่ะเลือกมาประมาณนี้นะคะ ถ้าเป็นแบบก็ง่ายๆ นี่คือยกตัวอย่างแบบง่ายๆว่าเลือกมาระหว่างฉันกับเขาเนี่ยชอบคนไหนอะไรอย่างนี้นะคะ อันนี้ถ้าเราจะเปลี่ยน A กับ B ให้เป็นกีฬาค่ะ ลองแต่งประโยคให้ฟังหน่อยได้ไหมคุณชอบอันนี้กีฬานี้หรือคุณชอบกีฬาอันนี้กันแน่ ลองแต่งประโยคให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ你喜欢
你喜欢打
喜欢
อ่ะ
排球还是
อาทีละคนอ่ะ เอา
打篮球？
อ่ะธันวาก่อนนั่นแหละธันวาเอาใหม่ค่ะขออีกรอบหนึ่งธันวาเร็วเราจะได้ไม่ง่วงเร็วธันวาพูดให้ฟังหน่อยค่ะ你喜欢
你喜欢打排球
还是
还是打篮球？
很好你喜欢打排球还是打篮球คุณชอบวอลเลย์หรือคุณชอบบาสนะคะอ่ะคนต่อไปนะคะ เห็นแวบๆอ่ะจ๊าบจ๊าบครับจ๊าบแต่งประโยคให้ครูฟังหน่อยได้ไหมคะ你喜欢จ๊าบ
ครับ
ครับผมจ๊าบแต่งประโยคให้ครูฟังหน่อยได้ไหมคะ你喜欢
你喜欢
อืม
游泳
อืมเก่งมากค่ะ还是
还是
还是
乒乓球？
你喜欢游泳还是打乒乓球คุณชอบว่ายน้ำหรือคุณชอบเล่นปิงปองนะคะอ่ะต่อไปขออีกนิดนึง หมดแล้ว <laughs> ไม่มีใครเปิดไมค์ครูแล้วอ่ะอ้อค่ะอ้ออ้อค่ะ
หนู และหนูค่ะเปิดมาค่ะจาเนี่ย
ไหนไหน ไหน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  ไหนคะคนไหนเปิดคนไหนเปิดนาริสลาแอ
หนูพี่อะไร
จริงเหรอครูมองไม่เห็นเอาแอก่อนแอแต่งประโยคให้ครูฟังหน่อยค่ะ你喜欢
ค่ะ
你喜欢แอร์พูดตา
เลยเอาอะไรก็ได้ใช่ไหมคะ
ใช่จ้ะใช่แอร์แต่งให้ครูฟังหน่อย你喜欢
你喜欢篮球打篮球
球
还是游泳？
嗯很好你喜欢打篮球ใช่ไหม打篮球还是游泳คุณชอบเล่นบาสหรือคุณชอบ
篮球
ว่ายน้ำนะคะอ่ะเมื่อกี้มีแอร์ใช่ไหมไหนใครคนไหน ครูไม่บังคับก็คือ
มีน
ใครอีกมีนอยู่ตรงไหนลูก
หนูค่ะ
นี่เจอแล้วโอเคมีนคะมีนแต่งประโยคให้ฟังหน่อยค่ะ你喜欢
หนู 你喜欢打篮球
嗯还
还是游泳？
很好你喜欢打篮球还是游泳คุณชอบเล่นบาสหรือคุณชอบว่ายน้ำนะคะอ่ะขออีกสักหลีค่ะหลีแต่งประโยคให้ครูฟังหน่อยค่ะ你喜欢
你喜欢乒乓球
打乒乓球还是
还是排球？打排。
很好你喜欢打乒乓球还是打篮球คุณชอบเล่นปิงปองหรือคุณชอบเล่นบาสนะคะ ต่อไปมีแล้วหลีแล้วอ้อค่ะอ้อ你喜欢
你喜欢游泳还是打乒乓球？
很好你喜欢游泳还是打乒乓球คุณชอบว่ายน้ำหรือชอบเล่นปิงปองนะคะอ่ะประมาณนี้ คือถ้านักเรียนอยู่ในห้องเนี่ยทุกคนจะได้บัตรคำรูปภาพและทุกคนได้พูดแน่นอนนะคะแต่ว่ามันออนไลน์แบบนี้ก็ไม่อยากให้บังคับแล้วก็ไม่อยากเสียเวลากับแบบเดี๋ยวหนูจะเสียเวลานะคะเอาแค่พอรู้รูปประโยคก็พอนะคะอ่ะเดี๋ยวสับหน้านี้ครูจะเอาวางไว้หน้าไลน์ยังไม่เสร็จนะขออีกนิดนึงยังไม่จบนะคะขออีกนิดนึงนะคะ
อีต๋องมาค่ะอาจารย์อีต๋องมาแล้ว
อ่ะ ตองมาแล้วตอง
ไอ้
ตองมาถึงก็เสียงดังเลยตองรูปประโยคนี้ตองต้องชอบแน่ๆอ่ะครูทวนให้ตองก่อนแป๊บนึงค่ะตองคะตองฟังรูปประโยคครูทวนให้แป๊บเดียวประโยควันนี้นะคะ
ต๋อง
โอเค
อาจารย์คะ
จ๋า
ต๋องเป็นอยู่แล้วค่ะไม่ต้องทวนหรอกค่ะให้ต๋องตอบเลย
ตอบ ให้ตองแต่งประโยคได้เลยตอง
你选
ประโยควันนี้นะคะ
你喜欢
ใช่你喜欢 A 还是 B 还是 B 还是แปลว่าหรือค่ะตองคุณชอบ A หรือ B ให้เลือกอ่ะตองลองแต่งประโยคให้หน่อยได้ไหม
你喜欢อืม
อ่ะ
อะไรนะอาจารย์
เอาชื่อกีฬาให้อ่ะชื่อกีฬาอยู่นี่ค่ะชอบกีฬาระหว่าง
你喜欢หนูลืมแล้วว่ะ
เอา
โยโยโยหยงเหรอ
โยโยง ใช่
โยหยงแล้วก็อะไรอ่ะ
หายชื่อแปลว่าหรือหายชื่อ
นายชื่อ
หายชื่อแล้วไงต่อเอา
ปิงปองพิงพองพิงปองพัง
ฉิว พิงพังฉิว
ชิว
你喜欢游泳还是打乒乓球โอเคตอบเก่งมากมาถึงปุ๊บโหเสียงดังฟังชัดมากนะคะอ่ะขอตัวอย่างประโยคอีก4ประโยคแล้วเดี๋ยวจะให้ไปทำแบบฝึกหัดแล้วค่ะอ่ะประโยคแรกอันนี้ให้ดูรูปภาพแล้วฝึกพูดค่ะพูดพร้อมๆกันก่อนค่ะ你喜欢
你喜欢
喜欢
打
打篮球
篮球
篮球
还是
还是
打
打
排球
打排球ถูกต้องตอนนี้เหลือคนเปิดเตยค่ะเตยพูดประโยคนี้ฟังเลยค่ะคุณชอบบาสเล่นบาสหรือคุณชอบเล่นวอลเลย์ค่ะ你喜欢
你喜欢篮球还是เอาใหม่นะคะ
ค่ะ
你喜欢
เดี๋ยวแป๊บนึงลูก
打篮球还是打排球
很好เก่งมากอันนี้ฮวนนะคะ喜欢你喜欢打篮球还是打排球อ่ะให้เตยตอบเองถามเองตอบเองชอบบาสหรือชอบวอลเลย์คะตอบเองค่ะ我喜欢
我喜欢打排球
很好ถูกต้องค่ะอ่ะตัวอย่างประโยคที่สองนะคะอันนี้อ่านพร้อมๆกันก่อนค่ะคุณชอบเล่นวอลเลย์หรือชอบเล่นปิงปองค่ะ你喜欢
你
你
喜
喜欢
欢打排
球
还是
还是打乒乓球
很
小气
อ่ะเตยแล้วขึ้นมาเดี๋ยวครูกลับไปที่เดิมว่ามีใครอ่ะธันวาถามบ่อยแล้วเดี๋ยวลงมาหน่อยอ่ะขอแอสักรอบได้ไหมคะแออ่านประโยคนี้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
ค่ะ
ไม่ว่างค่ะเยี่ยไม่ว่างค่ะ
แอว่างอยู่แอว่างอยู่
ไอ้อีหลัง
อย่าเรียกเพื่อนว่าอีสิคะ
你喜欢打篮เอ้ยไม่ค่ะ你喜欢打排球还是打乒乓球
อืม 很好เก่งมาก你喜欢打排球还是打乒乓球อ่ะแอถามเองตอบเองค่ะระหว่างสองอันนี้แอชอบอะไรคะ我喜欢
จู
我喜欢打球อีดัง
อย่าด่าเพื่อนสิอ่านนี้喜欢หนูตอบลูกหนูชอบอะไร我喜欢ชอบอะไรคะระหว่างสองอันเนี้ย
เอ้ย我喜欢打排球
ต้องบอก
我喜欢打排球ถูก
จู
ไอ้ดัง
ต้องถูกต้องอย่าด่าหนูอย่าตีกันลูกต่อไปค่ะไปตัวอย่างประโยคอีกสองประโยคค่ะสองประโยคสุดท้ายอันนี้อ่านพร้อมๆกันก่อนค่ะคุณชอบปิงปองหรือว่ายน้ำค่ะ你喜欢
你
你喜
喜欢打乒乓球
还是
还是
还是游泳游泳？
游泳游泳
อยากจะพูดนานทำไมเนี่ย
อ่ะคนต่อไป
อะไร
我喜欢游泳。
我喜欢打乒乓球
ยานเหมือนหน้า พิงพาง
ตาพิงพังฉิวพิงพังฉิวอ่ะต่อไปกลับมา
乒乓ก็ได้
ไม่ได้
ที่ มีนค่ะกลับมาที่มีนมีนอ่านประโยคนี้ให้ฟังหน่อยค่ะ你喜欢
你喜欢打乒乓球还是游泳？
还是游泳อ่ะมีนถามเองตอบเองค่ะระหว่างสองกีฬานี้ชอบอะไรคะ
我喜欢游泳。
我喜欢游泳อ่ะ
游泳。
ใช่ค่ะเก่งมากประโยคสุดท้ายค่ะคุณชอบว่ายน้ำหรือชอบเล่นบาสเกตบอลค่ะ你喜欢
你喜欢游泳
还是
还是打篮球？
เอาใหม่ลูก还是เอาใหม่ขออีกรอบนึงตอง 还是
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 打篮
你喜
你喜欢游泳还是打
球。
ตาหลานฉิว
篮球？
จ้าจ้าจ้าอ่ะขอคนสุดท้ายใครดี
อภิชาติ
โอ้ยไม่เป็นไรเมื่อกี้ต่องพูดครูได้ยินครบทุกคำนะคะ
ไม่
<laughs> ครบนะ
เอาเป็นหนูขอเลือกค่ะ
อ่ะหนูเลือกมาหนูเลือกมาอ่ะหนูเลือกมา
ชนวีอภิน
ชนวีอิดอะเหรอ
ใช่
อิดพูดประโยคสุดท้ายให้เพื่อนฟังหน่อยได้ไหมคะอิด อิดครับ
หนูอีฟ
อิด หนูเพื่อน
ไอ้อีมันอยู่นะคะอาจารย์แต่มันไม่ตอบเพราะว่ามันไม่รู้เรื่องค่ะมันเลยไม่พูดเลยไม่เปิดไมค์ค่ะ
นี่ไงนี่ไง อิดเปิดไมค์แล้วอิดเปิดไมค์แล้วอิด
ไปเอาน้ำมา
อิดเปิด
นี่
อิดพูดให้ฟังหน่อยนี้สี่ฮวน
ไปไหนอะอาจารย์
เนี่ยค่ะเนี่ยค่ะเนี่ย นี้สี่ฮวน พูดตามลูก
你喜欢
อ้าวมา
อ่ะว่ายน้ำเรียกว่าอะไรคะโย
เดี๋ยวอาจารย์ลืม
อ่ะครูทวนให้ครูทวนให้นี่ชื่อว่าชื่อกีฬาอยู่นี่ค่ะโยยงโยยงค่ะ
有
โยยง อีพูดตามหน่อยเร็วนี้สี่ฮวนโยยงอ่ะ
游泳你喜欢
โยยงหายชื่อ
游泳还是
อ่ะคำว่าเล่นบาสว่าไงคะเล่นบาสจำบาสได้ไหม นี่บาสค่ะ ตาอะไรคะ หายชื่อ หายชื่อตาอะไรคะ
还是
เนี่ย
打
ตาหลานฉิว
篮球。
ใช่ค่ะเก่งมากถูกต้องนะคะก็สรุปก็คือ <laughs> ใครตบมือต๋องใช่ไหม
เอาเรื่องหน้านอกตา
อ่ะชอบค่ะชอบ ฉันชอบให้อิดต่อค่ะถามว่าคุณชอบบาสหรือชอบว่ายน้ำใช่ไหมคะอ่ะอิดชอบอันไหนสองอันเลือกมาหนึ่งอย่าง
ชอบกินน้ำค่ะ
อิดวอสีฮวนอะไรคะ
我喜欢。
游泳
อืม我喜欢游泳很好ตองนี่ครูจะให้ดูประโยคนี้เมื่อกี้ตอบมาไม่ทันตอนครูยกตัวอย่างนี้喜欢 A 还是 B เป็นใครเป็นสิ่งของเป็นคนเป็นอะไรก็ได้
โอเค你喜欢ธันวาไหนชื่ออัชดายุทธ
อ่า ฮะหนูถามใครคะ
ใช่
โอเค อันนั้นแหละ นี่คือหลักการใช้ก็คือ A หรือ B เลือกมานะคะ ชอบ A หรือชอบ B นะคะ เป็นคน เป็นสิ่งของ เป็นอาหาร เป็นอะไรอ่ะ เป็นชื่อหนัง เป็นชื่องานอดิเรก ก็คือใช้ได้หลากหลายมากเลยค่ะ รูปประโยคนี้นะคะ ก็คือชอบ A หรือชอบ B เป็นอะไรก็ได้ เอาไว้หนูไปเรียนอย่างอื่น ไปเรียนชื่อแบบคำศัพท์อื่น หนูก็สามารถเอาหนีสี่ควรจุดๆหายชื่อจุดๆไปลองแต่งประโยคอื่นๆได้เลยนะคะ แป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวครูจะเอาหน้านี้นะคะ ไว้ที่ไลน์นะคะ เดี๋ยวขอดูอย่าเพิ่งไปนะคะ ขอดูจำนวนคนก่อน แป๊บนึงนะคะ อย่าเพิ่งไปนะ นี่นะคะ แป๊บนึงนะ อย่าเพิ่งไปนะ เดี๋ยวครูจะเช็คตามเช็คย้อนหลังนะคะ โอเค โอเค อ่ะนักเรียนคะ เดี๋ยวเตรียมไปทำ Google Form ได้เลยค่ะ วันนี้ประโยคหลักแค่หายชื่อเองง่ายๆนะคะ เดี๋ยวไปแปลประโยคกับคำศัพท์ใน Google Form ให้ครูทีนะคะ รอถึง3 ทุ่มนะ โอเคค่ะ ออกได้เลยค่ะ ใจเจียน
ค่ะ
再见。
ค่ะ
再见，
ค่ะ ใจเจียน ใจเจียน
ไปแล้วค่ะใจเจียขายของอยู่
再见，老师。
ขายของอยู่
下课的时间到了，
是的，下课的时间到了 ถึงเวลาเลิกเรียนแล้วค่ะ
也就是点的。
下课的时间到了ออกได้เลยนะคะ